ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความความหมายนะครับ และวิธีการบัญชีสำหรับเศษซาก นะครับ นะก่อนอื่นมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของเศษซากก่อนนะครับ เศษซากก็หมายถึงวัสดุที่นะครับเหลือจากกระบวนการผลิตนะครับ ซึ่งมีมูลค่าน้อย นะครับ ซึ่ง อาจจะขายหรือนำไปใช้ในการผลิตได้อีกนะครับ เช่น เศษผ้านะครับ เศษไม้นะครับ เศษโลหะต่างๆ พวกนี้นะครับ นะ เศษซากที่เกิดขึ้นจะบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะของเศษซากนะครับจำนวนที่ตรวจ นับได้นะครับ วันที่เกิดเศษซากในบัตรเศษซากนะครับ ก็จะมีการจัดทำบัตรเศษซากด้วยนะครับ นะและเมื่อสิ้นงวดเวลาจะมีการรวบรวมจัดทำรายงานเศษซากนะครับที่มีตำหนินะครับ การบันทึกบัญชีการ การขายเศษซากกรณีไม่ทราบราคาตลาดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นการขายเศษซากโดยทราบว่าเป็นเศษซากที่เกิดขึ้นจาก งานชิ้นใดหรือแผนกใด นะครับ เมื่อขายได้นะครับ เราขายได้เป็นเงินสดแล้วก็เดบิตเงินสดนะครับ ขายได้แล้วลูกค้ายังไม่จ่ายเงินให้เรานะครับ เราก็จะเดบิตลูกหนี้นะครับ แล้วแต่กรณีแล้วก็เครดิตงานระหว่างทำ ออกไป นะครับ กรณีที่ขายเศษซากโดยไม่ทราบว่าเศษซากที่เกิดขึ้นนะครับ มันเกิดจากงานชิ้นใดหรือแผนกใด นะครับ นะ นี่ไม่ทราบนะครับกรณีแรกเป็นกรณีที่ทราบเราก็บันทึกเข้างานระหว่างทำเลยนะครับกรณีที่ไม่ทราบเดบิตเหมือนเดิมครับถ้าเรารับเงินสดก็เดบิตเงินสดนะครับถ้าไม่ได้รับเงินสดจากลูกค้าลูกค้า ให้ขอสินเป็นสินเชื่อนะครับก็จะเดบิตลูกหนี้ นะครับในกรณีที่ไม่ทราบ เศษซากที่ว่าเกิดขึ้นจากชิ้นงานใดแผนกใดเราก็จะเด เครดิตนะครับด้วยบัญชีคุมยอดค่าใช้จ่ายการผลิตหรือค่าใช้จ่ายการผลิตออกไป นะครับมันจะต่างกันที่ทางด้านเครดิตนะครับบัญชีด้านเครดิตนะครับกรณีที่มีการขายเศษซากได้ มูลค่าน้อยมากนะครับ นะ มูลค่าน้อยมากเราจะเข้าบัญชีรายได้จากการขายเศษซากนะครับถ้าเราขายน้อยมากได้น้อยมากปริมาณขายได้ไม่เยอะนะครับนะเราเข้าบัญชีรายได้ นะครับแต่ถ้าขายขายได้แล้วเศษซากนั้นรู้ว่า มาจากชิ้นงานใดแผนกใดนะครับเข้าบัญชีงานระหว่างทำแต่ถ้าไม่ทราบว่า เออมันเกิดจากชิ้นงานใดแผนกใดเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตโอเคไหมครับ นะ ส่วนเศษซากที่มันขายได้น้อยมากปริมาณได้น้อยมากก็จะเข้าบัญชี รายได้จากการขายเศษซากครับนี่คือกระบวนการของการขาย วิธีการรับรู้บัญชีนะครับของการขายเศษซากกรณีไม่ทราบราคาตลาดนะครับ ต่อไปวิธีการบัญชีนะครับบันทึกบัญชีนะครับกรณีการขายเศษซากนะครับกรณี เศษซากมีราคาสูงพอสมควร นะครับกรณีเศษซากมีราคาสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นการบันทึกราคาของเศษซากนะครับทราบว่าเศษซากที่เกิดขึ้นจากชิ้นงานใดแผนกใด นะครับ นะ เมื่อกี้นะครับก่อนที่เรา ไม่ทราบราคาตลาดเราก็จะเดบิตพวกเงินสดลูกหนี้ใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นพอ ราคาเศษซากมีราคาสูงพอสมควร นะครับนะ การบันทึกบัญชีนะครับนะเมื่อเรา ทราบเศษซากบันทึกราคาของเศษซากนะครับนะเราก็จะเป็นบันทึกเข้าบัญชีเศษซาก นะครับแล้วก็เข้างานระหว่างทำกรณีที่ทราบว่าเป็นของชิ้นงานใดแผนกใด นะครับถ้าไม่ทราบก็บันทึก เข้าบัญชีเครดิตค่าใช้จ่ายการผลิตแค่นั้นเองนะครับ นะกรณีที่เศษซากมีมูลค่าน้อยจะเข้ารายได้จากการขายเศษซากนะครับส่วนทางด้านเดบิตจะบันทึกรายการเหมือนกันนะครับก็คือเข้าบัญชีเศษซากหมดเลย นะครับ ต่อไปการบันทึกบัญชีการขายเศษซากนะครับนะขายเศษซากได้ในราคาที่บันทึกไว้ นะครับพอขายเศษซากนะครับก็เครดิตเศษซากออกไปนะครับก็เดบิตเงินสดหรือลูกหนี้แล้วแต่กรณีนะครับ ขายกรณีขายเศษซากในราคาสูงกว่าราคาที่บันทึกไว้นะครับ นะ ขายได้เงินก็เดบิตเงินสดนะครับไม่ได้เงินก็เครดิตลูกหนี้นะครับเครดิตเศษซากออกไปนะครับ นะเครดิตงานระหว่างทำนะครับหรือคุมยอดค่าใช้จ่ายการผลิต นะครับแล้วแต่กรณี นะครับ ถ้ารู้ว่าเศษซากนั้นเกิดจากแผนกใดชิ้นงานใดก็เข้างานระหว่างทำ นะครับถ้าไม่ทราบว่าเศษซากนั้นนะครับเป็นเศษซากจากแผนกใดชิ้นงานใดแล้วก็เข้าบัญชี นะครับคุมยอดค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับถ้าเศษซากนั้นเป็นเศษซากที่มีมูลค่าน้อยจะเข้าบัญชีรายได้ค่ารายได้จากการขายเศษซาก นะครับ ส่วนการขายเศษซากในราคาต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าราคาที่บันทึกไว้ นะ ต่ำกว่าราคาที่บันทึกไว้นะครับ นะครับบัญชี งานระหว่างทำนะครับ และบัญชี ค่าใช้จ่ายรายได้จากการขายเศษซากจะบันทึกบัญชีทางด้านเดบิตใช่ไหมครับนั้นในกรณีที่ต่ำต่ำไปนะครับถ้าสูงไปก็จะเครดิตออกนะครับ นะนี่เองนะครับ โอเคนะครับ นั่นคือวิธีการ นะครับ บันทึก นะครับเศษซากนะครับในทางบัญชีนะครับนะสมมติว่า ถ้ากิจการมีการ รับรายงานนะครับเศษซาก นะครับรับรายงานเศษซาก นะครับ ประจำเดือนของแผนกตกแต่ง สมมุตินะ มีจำนวน สิบห้ากิโล นะครับไม่ทราบราคาตลาด ต่อมาขายได้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับเราไม่ทราบราคาตลาดแต่เรารู้ว่าเป็นของแผนกใดชิ้นงานใดใช่ไหมครับ นะเราขายได้เงินสดนะครับนะกิจการก็จะมีการเดบิตเงินสดถูกไหมฮะ อ่าเดบิตเงินสด นะครับเราทราบนะว่าเป็นของชิ้นงานใดแผนกใดถูกไหม งั้นเดบิตเงินสดเข้าไป นะฮะ นะ ด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ นะ เป็นไงครับเราทราบ เราทราบ ว่าเศษซากนี้เป็นของชิ้นงานใดแผนกใดนะครับแผนกงานใดแล้วก็เข้าบัญชีอะไรครับ work in process นะครับหรืองานระหว่างทำ ครับเพราะฉะนั้นเครดิตกิจการก็จะเครดิตงานระหว่างทำ นะ นะครับงานระหว่างทำ นะครับ ด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้คือกรณีตอนตอนตอนที่ขายเศษซากใช่ไหมครับ นะและรู้ว่าเศษซากนั้นเป็นของชิ้นงานใดแผนกใดนะครับถ้าไม่ทราบว่าเป็นของชิ้นงานใดแผนกใดก็เข้าบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตใช่ไหมครับถ้ามูลค่าของค่าซากนั้นมีมูลค่าน้อยก็เข้ารายได้จากการขายเศษซากแค่นั้นเอง นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ